สบายดีป่าลุงเบิร์ดสุขุสุคนนะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องกอยเลี้ยงแพะอีกแล้วนะ เก่าคือเดิมนะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทย อยู่ลาว เข้ามารับชมช่องกอยเลี้ยงแพะได้เลย น้องกอยว่าสิไปนาเพื่อน เลยว่าสิไปขวัดมันซอย แต่ตอนนี้ก็ยังกินข้าวอยู่นะ โดยก็ถ้าไปเบิ่งตอนเฮ็ดกินแล้วเลย โดยถ้าไปเบิ่งเลย ตัดภาพมาที่ไหนมาแล้วเนาะ โอ้โห น้องหน่อยก็บ่ใส่เสื้อ หาก็ใส่ สบายดีน้องนาง สบายดี พี่ว่าสิออกมาหาเพื่อนนะโดย ก็กินข้าวก่อนก็จังออกไปเลยนะป้าลุง ก็สิไปขวัดมัน
มือกล้องน้องก้อย
อะ
น้องก้อยไปขวัดมันมื้อนี้
โดย
ขวัดมัน ให้แม่คุณ ให้แม่คุณนะ แม่คุณคม
ไอ้หญ้าใหญ่นะ
แม่คุณหญ้า แม่คุณคม
ของแม่คุณก็ได้เนาะ
หญ้าคมเพิ่น
หญ้าคม
โดย
หญ้าคม เขาคม
กะ
มากินข้าวกันพี่น้อง
ไปกินข้าวอะ
ของหมักน้องกอยเลยเป็นปลาหมึก ไป
เย็นๆ มีเงิน ซื้อมาให้น้องก้อยคลิปเอ้ย กินก่อน
โดย
ก่อนแม่มึงแบบก่อน
โอ้ ปากเจ้านะ
แม่กับชาติมาเกิด ด่าตลอด ข่มเหงฮะ
นั่นแหละ
ห้ามมือเพิ่นได้อย่างนี้
สิไล่หนีไปใส่เนาะ ให้ไล่หนีเข้าป่าแฮงคักเนาะ ก็ถ่าไปเบิ่งตอนไปฮอดนาไปฮอดอิหยังเพิ่นอยู่ละเนาะโดย ก็ถ่าเบิ่งตอนไผเลยเนาะโดยเนาะ น้องก้อย
ตอนไป ตอนไผ
ตอนไป เออ มันเว้าอยากบอกโดยก็ถ่าไปเบิ่งเลย
ได้แล้ว เอาเลย
แซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ
กินหน่อยดำน้อย แซ่บบ่น้องก้อย
แซ่บแซ่บ เข้ามา เข้ามา เข้ามา
แซ่บบ่น้องเอิง แซ่บบ่น้องน้อย
แซ่บอร่อย มาเด้อ
เอาเลย
มาเด้อ
เอากินแล้วเฮานะ
กินอยู่สวน เข้ามา มาหมุกมาไปไป มา มา
มาด้วย
แซ่บแซ่บ
ปลาหมึก
เข้ามา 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 มากินนี่ มากินแน่แซ่บนี่ มาเด้อ มาไวไว แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แม่ตู้
แซ่บนะ ทำให้กิน
กินอะไรดิ
ก้อน8,000ยุงสบู่ที่บางวัน
เป็นอะไรน้องก้อยแซ่บบ่
เข้ามาเข้ามา แซ่บแซ่บ แซ่บมาเด้อมาเด้อ เข้ามาเข้ามาเข้ามา ป้าโตมีแต่แนวแซ่บๆนี่
แม่ เขาเมื่อในบ้านเด้อ
เข้าเมื่อเพียงลูก มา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 
ใครทำมาแล้ว
เข้ามาหนู
มันน้องอื่นก็ออกมาดินะ
ป้าโตแซ่บดีนี่มาเด้อมาเด้อ
คน แล้วก็มัน
นี่มานั่งข้างพี่ลูก ป้าโตแซ่บแซ่บ
ไอ้กูมึงอย่างตา
ทำทำไมยังหนกมากินมาอีก
ทำไมนั่น
มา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  มามา
เพชรในห้องอะไรแม่เขาบ่อยากเลย
พวกย่านกล้องนี่มาเด้อ
<laughs> ประตูกินมันตาแซ่บอีหลี ประตูกินมันตาแซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บแซ่บ อันไว้ตอนนี้ แซ่บเนาะอึ้งว่ะ
หัว ไว้เลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มันหนาว
เนอะ
หนาวอ่ะนี่ก็
อ่ะ
พอมาหอนตัวหนาว
อืม
คือปากแตก
อืม
มาลิดน้ำเพิ่น น้องก้อยเอาตำมาสู่กิน <laughs> ตำหมึก
มาเด้อมาเด้อ
ตำหมึกกับเส้นร่อน
แซ่บไปดีได้ กินฮอดสิเบิดปานเล็กน้อยนี่แหละเนาะ
คัน
กินก่อนนะ
ยอดวิวขึ้นหลายนี่ พอน้องอึ้งสิซื้อมาสู่กินอีกซื้อกุ้งบัดน่ะ
เออ มาหน่อยไหม มากินนี่ มาไอ้นู่นมา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากิน น้ำแม่ตู้เพิ่นโอ้ยแม่ตู้กินตาแซ่บอีหลี
โอ้ปากแตกกินอะไร ตามกูหยด
กินนำแม่นางก้อย กินนำแม่ตู้ เป็นจั่งใดน้องนุ้ยแซ่บอยู่บ่
เอ้า
แซ่บบ่ลูก
เหี่ยหมากันขึ้นมัน แซ่บ
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ มากินข้าวอยู่สวนมัน
แม่น
คนชาวสวนมาเด้อ มาเบิ่งคนชาวสวนนี่
คุณแก้วกู บ่ได้
แม่ตู้เพิ่น
คนชาวสวนชาวนา
แม่น แม่ตู้เพิ่นมาพันมัน นี่แหละ มันเพิ่นก็ตาก
เสียงไม่นัก
มาเนี่ย
มาพันซอยเพิ่น
บ่เจ็บเจ็บแทบ
แม่ย่าใหญ่ของน้องอึ่ง
ที่ละ
อย่าหันกล้องมาทางนี้
มีแต่ผู้สาวนี่น่ะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย อายกล้อง <laughs> ผู้สาวอายกล้อง
โอ้ยตั้งตีน ลอยกระเป๋า
กินแบบบ้านๆเฮานี่แหละกินในขี้ดินเลยบ่มีหยังปูเลยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยมันยังบ่ได้แบ่งที่ดินได้เนี่ย
กินธรรมชาติมาเด้อ
แม่น พี่ป่าดงธรรมชาติอยู่ทาง
โอ้ย
เขียวอุ้มทุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไม่
มาเด้อมากิน
มาเด้อมากินพัน แม่พันมีน
พันหมี่
<laughs>
พันหมี่ เอออิ่มแล้วเพชร
เฮ้ยฟ้าแข็ง
ปัดยาวเพชรกิน
เผ็ดจ้ะบ่
ปากแตก ปากตั้มกระโดดตัว
น้องอึ่งก็พันมันกินแล้วแล้วก็
คำเด้อ
มาซอยแม่ตู้เพิ่นพันมัน เล็กๆน้อยๆหากะมามื้อนี้แหละ
กลับมามือเดียว มือแรก
แม่น
โอ้ยแซ่บดี เนาะ แซ่บดีเนาะล่ะ ป้าโตบ่มีผู้อยาก
ก็ว่า สิมา
อันนี้เราบ่นะเราบ่เอา
ฮะ
บางๆคือบุรีเห็ดนะ
แม่น
แต่กับบุรีเอาบางๆใหญ่กว่านี้
นั่งลูกนั่ง
หืม
เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังแต่มีบาดนี้
ฮ่า
<laughs>
เบิดตอนแล้ว
อิ่มไปเลย
เบิดบ่ กินบ่มี
เฮ้ย
แซ่บไปดี
อ่ะฮะ
กินข้าวอยู่โรงรูปลาโดดแซ่บ
แม่น
มาเด้อมาเด้อ
กินไหมคุณ
น้องเอ้ยก็ฟันมันต่อ
อืม
เบิ้งพัน
มึงสิพันทางไหน
ขบวนไปพัดพัดไป
เอาเดี๋ยวพันไปทางอ่อน
เอามาลูก
เด้พันตัวนี้ก็ได้ลูก
พันตัวนี้
นั่งลงนี้ที่ไปที่ใด
กินข้าวสองคน
แม่น น้องหนุ่ยใส่กับแม่ตู้
เอ้ย กินลูกกิน
พันอะไรเดี๋ยววะ
กินลูกกิน
ตกเด้อน่ะติดกกไม้ใหญ่
มาพันเด่นซื่อๆได้ไง
พันมาทำแบบพันมาเดียวเคยทำ
ยำเหมือได้จังพัน
เพิ่นว่าลิ้นชวนมันเพิ่นโพยเนาะ
อืมข้าวลูก
ดำบ่เหมือนี่บ่พันเลย
อ่อน
อืม
ขาดจะขาดได้เสือกับพันเลยสิว่าพันอะไร
เบิ่งเอาไปตองมาสดก่อนบ่มีบวก
<laughs> บ่ได้ถือบ่วงบ่วงก็อยู่เถียงผู้พ่อแม่พี่น้องเอาไปตองมาสดก่อนเพิ่นว่า
เว้ยบ่มีบวก
มาออกไปที่แล้วก็มาเอา
แม่ตู้เพิ่นเฮ็ดแล้วบัดนี้
กินบวงธรรมชาตินี่แหละ
โอ้บ่วงก็บ่วงธรรมชาติ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยแม่ตู้เฮ็ดคักอีหลี
แต่น้องปอยังไม่ทำอะไรเลย
แบบเพิ่นกินแบบ บ่เสียดายของเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
กินแบบแซ่บๆเลยเพิ่นกิน โอ้ยพอน้องอึ่งกินแล้วยังอื่นน้ำลายนำ
<laughs>
<laughs> กินอิ่มแล้วอื่นน้ำลายนำแม่ตู้ โอ้น้องหนุ่ยกับแม่ตู้เฮ็ดคักอีหลีสีเดียวกันเลยเพิ่นกับ แม่ตู้ <laughs>
ลูกเดี๋ยวขอดู
มาเด้อมาเด้อมาพันมันซอยผู้สาวนี่
ยังมือลูก อืม
นี่แหละ ผู้สาวก็ยังบ่มีผู้บ่าวดอก พันมัน
ไปใช้อ่อน
จักวิแต่ด่านสาวหาไม่ได้ด่านเคยฮะ
แม่น <laughs> ขาดร้านเคยขาดผู้เฮ็ดเวียกนำอยู่เพิ่นว่า
เออขาดผู้ชาย อุ้ยเอาไปเดี๋ยวก่อนลูก
อย่าหาว่าคนขี้คร้านเด้อ
บ่รับคนขี้คร้านเด้อเพิ่นว่ารับแต่ผู้ดุ ออน
มาคนขี้ข้าน
ถ้าว่ามีผู้บ่าวหนุ่มใหญ่ไทย อันน่ะ ทักมาสิว่าแนวใดเปิดพร้อมเปิดใจอยู่บ่ ฮะ ถ้าว่ามีเพิ่นฝากเงินมาให้ใช้ให้จ่ายนี่นะ ถ้าเพิ่นอยากมาลิ้นมาหยังนี่
อยากมาดิ้นมาเที่ยวกับมามึงเนี่ยภูมิแต่ผู้สาว
แม่น มีแต่ผู้สาวบ่มีผู้ชายอยู่เรือน
คนในเฮือนนี่บ่มีผู้ชายจักคน
แม่น เป็นไดน้องหนุ่ยแซ่บบ่
เฮือนหลังนี่บ่มีผู้ชาย
แซ่บบ่น้องหนุ่ยแม่ตู้เพิ่นกินผู้ป๊าดโธ่เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ
ตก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 
แม่ตู้สบายดี
สบายเลย
เด้อ
บ๊ายบาย
สบายดีน้องก้อย
บ๊ายบาย
สบายดีน้องเอิง
คืนบอด